คือท่านที่มาเผยแผ่ทางสุวรรณภูมิเนี่ยแหละค่ะ
หลวงปู่เทพอุดรมาเผยแผ่ธรรม มาอะไรนะ
ท่านที่มาเผยแผ่ทางสุวรรณภูมินี้ใช่ไหมอะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย พระโมคคัลลีบุตร ได้รับเดี๋ยวหลวงพ่อทยอยลงเรื่องประวัติของ การปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศก200 ปีมาผ่านไป พระเจ้าอโศกก็ไปตีเมืองสุดท้ายพระเจ้าอโศกก็ได้ รู้จักพระธรรมคำสั่งสอน ก็เลยรื้อฟื้นศาสนาพุทธขึ้นมาทำเป็นสัญลักษณ์มากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือการให้ประเทศอินเดียกลับมา มีพระไตรปิฎกก็เลยไปอัญเชิญกลับมา คือมันมียุคหนึ่งเนี่ยก่อนที่ จะถูกพังทลายที่นาลันทา ก็มีภิกษุสงฆ์จาก ศรีลังกาเขาก็ไปเหมือนกับพระถังซัมจั๋งเขาก็ไปลอกมา แล้วเขากลับไปที่ไว้ศรีลังกา และไอ้พวกต่างศาสนาก็ล้มศาสนาพุทธไปหมด พระเจ้าโศกก็มา แผ่ขยายมาก็จึงมาเจอพระพุทธศาสนา ก็จึงขอรื้อฟื้นก็เลยไป อัญเชิญ คัดลอกพระไตรปิฎกจากศรีลังกากลับมาไว้ที่อินเดียอีกประมาณปี200 กว่านั่นน่ะ หลังจากนั้นก็มีการสังคายนากันเกิดขึ้น ก็เลยบอกว่า ให้เหมือนกับสังฆราชอ่ะพระโมคคัลลีบุตรโมคคัลลีบุตรไม่ใช่โมคคัลลานะนะ โมคคัลลีบุตร เป็นเหมือนพระสังฆราชแบบว่าทำยังไงดีให้ศาสนาพุทธนี่แผ่ไปให้ไกล ก็จึง มีการตกลงกันว่า ก็จะแผ่ออกไป9 สาย และหนึ่งในสายนั้น ก็จะมาที่สุวรรณภูมิ พอสุวรรณภูมิก็เลยมอบหมายให้พระโสณะพระอุตตระ มาเผยแผ่ พระโสณะพระอุตตระเนี่ยเขาก็เอาแนวทางการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เอามาจากรุ่นนั้นเลยนะก็ จากโมคคัลลีบุตรผู้เป็นเถระใหญ่นั่นน่ะเป็นสังฆราชใหญ่ เข้ามาเผยแผ่ จากนั้นมาเนี่ยนะมันก็มาลงที่น่าจะแถวพม่าก่อนมั้งเพราะการเดินทางมาใช่ไหม ก็ไปปลูกฝังไว้ที่พม่าไว้ เป็นพันปี ก็มีการสืบทอดกันมาเขาเรียกว่าวิปัสสนาวงศ์ มีการสืบทอดกันมาทุกยุคทุกสมัยเลยถ่ายทอดกันแบบเนี้ยแล้วลูกศิษย์ก็บรรลุธรรมกันเยอะแยะมาก ในที่สุด ก็เกือบเป็นวาระสุดท้ายหายไปแล้วเกือบจะหายไปเลย แล้วก็พระมหาศรีสยาดอเนี่ย เอาก็ไปค้นพบขึ้นมา แล้วไปรื้อฟื้นขึ้นมาก็กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ฟื้นใหม่ก็ทำให้พม่าเนี่ย ในเมืองพม่าเนี่ย มีการปฏิบัติแบบบูมขึ้นมาอีก และท่านเจ้าคุณโชดก ก็จบปริญญาธรรม9 ประโยค ก็เลยถูก พระ เจ้าวาดเนี่ย บัญชาว่าไปหาแนวทางของการปฏิบัติด้วย ท่านเจ้าคุณโชดกก็เลยไปที่พม่าก็ ไปทุกสำนักเลย พอไปทุกสำนักปั๊บ ก็ไปปฏิบัติแต่แล้วมาตรวจสอบกับพระไตรปิฎกไม่ตรงก็ไม่เอาดีกว่าไม่ตรงก็ไม่เอาไม่จนกระทั่งมาเจอสำนักของพระมหาศรีสยาดอ ตรงกับพระไตรปิฎกทุกประการ ก็จึงนำกลับเข้ามาในเมืองไทย ขอจึงแบบว่าจะใช้คำอะไรดี ที่เพราะว่าถ้าเป็นคำพม่าก็คนไทยอาจจะไม่เข้าใจ ก็เลยใช้คำที่แบบว่ามันตรงกับความเป็นจริง คำว่าเหมือนกับว่า มันเหมือนกับคำว่า โกธัญญะรู้แล้วหนออะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันเป็นคำที่แบบว่าตั้งแต่เคยได้ยินว่า บัดนี้โกธัญญะเธอรู้แล้วหนอหมายว่าเธอบรรลุธรรมแล้วอะไรอย่างงี้ ก็ท่านเจ้าคุณโชดกก็เลย เอาอาการที่เกิดขึ้น แล้วใส่คำที่เข้าไปว่าดีแล้วหนอว่าถูกต้องหนออะไรพวกนี้ไงก็เป็นยุบหนอพองหนอ ก็เลยมันก็เลยเริ่มเกิดขึ้นในเมืองไทยอย่างเป็นทางการ เนื่องจาก สายมหานิกายเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีฐานะเทียบเท่ากับสาย ว่าไป
ไม่ค่ะหลวงพ่อพอดีว่าตั้งแต่หนูเริ่มเข้าปฏิบัติธรรมหนูก็ไปกับหลวงพ่อจรัญนะคะท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อที่พระรามห้าเหมือนกันแล้วพอเขาก็จะสร้างคลิปมาแล้วก็จะมีกล่าวถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรที่หลวงพ่อจรัญเข้าไปในป่าไปปฏิบัติธรรมด้วยอะค่ะ แล้วไม่ความรู้สึกตอนนั้นสมัยก่อนนะคะหนูฟังแล้วรู้สึกอินกับท่านหนูอยากรู้จักท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอฟังไปปุ๊บมันเหมือนประมาณว่าใครรู้จักท่านแล้วจะตายหนูก็เลยไม่กล้ารู้จักท่านนะคะ
หลวงปู่เทพอุดรเหรอ
ค่ะค่ะในคลิปเขาบอกไว้ในนั่นนะคะ
คือหลวงพ่อจรัญเนี่ย
ค่ะ
เขาออกแนวสายแบบว่าออกมูหน่อยนึง
อ๋อ
เขาจะเขียนอะไรออกมูมู
อ๋อค่ะ
ซึ่งคนก็จะรู้สึกว่า โอ้ย มีอะไรที่แบบว่ามันน่าตื่นเต้นหน่อยเพราะแบบ
ค่ะ
เงียบเงียบสงบสงบมันดูแลแบบไม่ค่อยจะมีพิเศษเท่าไหร่
ค่ะ
เข้าใจป่ะเพราะสายของท่านเจ้าคุณโชดกเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชนะแต่ไม่เน้นเลย
อ๋อ
จะออกแนวปัญญามากกว่า มันทำตัวก็จะทำตัวแบบไม่ทรงฌาน มันก็เลยดูเหมือนกับ ไม่เหมือนกับพระป่าเขาจะไปไหนเขาจะแบบ พูดน้อย <laughs> มาดเยอะ <laughs> เพราะว่าพวกทรงฌานเนี่ยเขาหลุดไม่ได้เขาหลุดปั๊บฌานมันแตก
อ๋อ
มันเหมือนกับ มีพลังงานพิเศษมีฤทธิ์มีเดช ถ้าแบบว่าสายตามองไปเฮ้ยอันนั้นอร่อยอันนี้สวยอันนี้ ฌานไปเลยแตก เขาก็เลยแบบว่า นั่งแบบก้มหน้าก้มตา ก้มหน้าก้มตาก็เลยดูศักดิ์สิทธิ์ไง ดูเจ๋งเว้ยงานนี้ใช้ได้
แต่
เข้าใจเปล่า เพราะว่าเธอไปดูเดี๋ยวเขานั่งแบบนี้นะมันน่าเลื่อมใสเข้าใจแบบ ประเภทพระพูดมากๆนี่โอ้ยมันรู้จริงหรือเปล่าวะ อาจารย์คุณโชดกเขาเป็นพระมีความรู้มีการศึกษา เขาจะเน้นปัญญามากกว่า ไอ้พวกเธอเนี่ย
ไม่ถึง
พอจะรู้เนี่ยเขาก็พูดให้รู้เลย บื้อๆมาหน่อยก็ดีขึ้น เข้าใจเปล่าอ๋อนั่งหลับตามจะไปสอนอะไรกันได้วะมันก็ต่างคนก็ต่างนิ่งเงียบ แล้วไม่รู้ก็ไม่รู้ด้วยกัน ใช่ไหม ต่างคนต่างไม่รู้กูไม่อธิบายไง ใช่ป่ะแต่ถ้าพวกสายเรียนมาเขาจะเป็นสายครูไงเขาจะดูพฤติกรรมก่อนอันเนี้ยควรจะรู้เขาก็จะบอกเลยเธอต้องรู้แบบนี้เพิ่มขึ้น อันนี้เนี่ยเธอรู้มาไม่ถูกเธอเปลี่ยนซะ หามันจะออกแนวโวยวายเข้าใจเปล่าเพราะเขาเน้นให้ความจริงความกระจ่างความรู้ แต่ถ้านั่งแบบนี้นะเธอไปขอเลขได้เลยพวกนี้เขาจะมีเลขนะเว้ยก็มึง หลวงปู่งวดนี้มีอะไรไม่รู้ไปดูต้นนั้นเอง <laughs> แล้วไปเจอวิธี พวกหลวงปู่มันเจ๋งจริงๆนะเขาบอก เพราะเขามีฤทธิ์ไง <laughs> มาคนละสไตล์กันไอ้หลวงปู่เทพลูกดอนเนี่ย เขาเนี่ยเป็นพระที่ไปดูแลพระที่ไปบวชในตามเขาตามป่า เพราะบางทีเนี่ย อันตรายเจตนาดีใช่ไหมเข้าป่าอยากจะบรรลุธรรม
ค่ะ
บางทีก็แบบมุ่งมั่นจนเกินเหตุคือไม่มีทางสายกลาง ไม่มีคำตอบไม่มีคำอธิบายคิดเองเออเองบางทีโดน ไอ้พวกนางไม้ไปหลอกอีกยิ่งบางทีเทวดาเขาก็ มันก็ทดสอบไงกลายเป็นเสือ สติแตกก็เปล่า บางทีก็ไปนั่ง ใต้ต้นอะไรไม่รู้ มันเป็นทางเดินของไอ้พวกปีศาจอยู่มันก็โมโหเขาก็เลยเขาไปดูแลไงเขาจะไปสอดส่องดูก่อน พระที่เข้าป่าเนี่ย อันที่หนึ่งเจตนาดีแต่ว่าทำถูกต้องหรือเปล่า จะต้องระมัดระวังอะไรเพราะว่าพระบวชใหม่เนี่ย
ค่ะ
มันมีแต่ความศรัทธามีแต่ความมุ่งมั่นบางทีมันก็ไม่มีปัญญาเท่าไหร่หรอก นึกว่าตายเป็นตายมันตายแน่นอนนะ <laughs> ผมตายแบบไม่มี เขาอะไรไม่มีมาตรฐาน ควรจะต้องรู้กฎกติกาอะไรบ้างทำแบบนี้ควรจะอธิษฐานยังไงแผ่ส่วนกุศลยังไงขอขมากรรมยังไงอะไรควรจับควรตัดควรวางไม่ควรแตะไม่ควรอะไรเขาจะไปเตือนกันไง เข้าป่าเนี่ยมันอย่าไปคิดว่ามันไม่มีคนเกี่ยวข้องนะผีมันอยู่เต็มป่าเลย
ค่ะหนูฟังคลิปอยู่ก็แบบผีเยอะแล้วท่านก็จะช่วยหลวงพ่อจรัญอะไรเงี้ย
ใครจะช่วยใคร
ไม่ตอนที่หนูฟังคลิปทางเป็นเทศอะค่ะเหมือนท่านอยู่กับหลวงปู่เทพลูกอุดรนะคะหลวงพ่อจรัญ
เขาก็ไปดูทุกคนเนี่ยที่มีแวว หลวงปู่เทพอุดรแล้วก็อาจจะเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายว่าช่วยดูแลภิกษุสงฆ์หน่อยที่บำเพ็ญเพียร ใช่ไหมถ้าหลวงพ่อจรัญเป็นนักปฏิบัติ เขาก็จะไปดลจิตดลใจให้ไปเจอครูบาอาจารย์องค์ไหน ให้เจอแนวทางแบบไหนทำอะไรแล้วจะได้ประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนกับว่า เป็นคนคอยมอนิเตอร์ ลูกศิษย์ลูกหา ไม่ให้เดินผิดทาง ใช่ป่ะคนนี้มีแววว่าจะอะไรต่างๆก็จะส่งเสริมไปไง นั่นเป็นหน้าที่หลวงปู่เทพอุดร
ไม่แล้วอีกเรื่องนะคะพ่อแล้วท่านก็สอนหลวงพ่อตาด้วยไหมคะหลวงปู่ตาด้วยไหมคะ
หลวงพ่อตาก
หลวงพ่อตา หลวงพ่อตากสิงห์แล้วอะค่ะ
พวกนี้เขาก็ถือเป็นพวกเทพเทวดาเคยบำเพ็ญมา อย่างบางชาติบางนั้นนะ เขาก็เป็นพระกันทุกคนน่ะแต่ว่าถ้าเผื่อต้องมาดูแลศาสนามันอยู่เป็นเครื่องแบบอันนี้มันดูไม่ได้ไง แม้แต่เคย สมัยหนึ่งเนี่ยเขาก็ประชุมกันว่า พระพุทธศาสนามันจะพังทลายแล้วจะเสื่อมคลายจะพังทลายไปทำไงดี พวกพระโพธิสัตว์ก็บอกว่า จะลงมา คราวนี้ถ้าลงมาในรูปแบบไหน เขาก็แบ่งงานกันทำ ว่าถ้าลงมาในรูปแบบพระ มันก็ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ไงมันก็ต้องระมัดระวังเงี้ยมันทำอะไรไม่ได้ บางคนก็ลงมาในรูปแบบของกษัตริย์ เอาไปยุคหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าขอม ยุคเนี้ย เขาก็ไป ประชุมกันข้างบน แล้วบอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยมันจะพังทลายแล้ว เอาเรามาสร้างศาสนสถาน ก็มาสร้างเมืองให้เกิดความน่าเชื่อถืออลังการรูปปั้นพระพุทธอะไรก็ว่าไป คราวนี้พระโพธิสัตว์ เขาจะลงมาเป็นพระ มันก็ทำงานไม่ได้ เขาต้องลงมาเป็นขอม เขาก็ลงเป็นขอม พอเป็นขอมปั๊บ เขาก็ก่อสร้างเนี่ยอลังการมีตัวอักษร มีการบันทึกมีการทำสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา เพราะว่า ศาสนาวัตถุเนี่ย ไอ้พวกพระที่บอกว่าอย่าไปไหว้หินไหว้ดินไหว้ทรายไหว้เหล็กพวกงมงายไอ้พวกนี้มันบัญญามันบื้อมันดูถูกเขา ถ้าเราไม่เห็นพระพุทธรูปในอดีต เราก็ไม่รู้เดี๋ยวมีพระพุทธศาสนาหรือเปล่า แค่พอเราเห็นปั๊บเราก็เลยอ๋อ นี่คือใคร เขาเป็นใคร เขาทำดีอะไรเขาสอนอะไรมันก็เลยเป็นการ เดินทางแห่งการศึกษาหาความรู้ แล้วพอรู้ปั๊บ เมื่อมีพลังจิตน้อยก็มองที่พระพุทธรูปขออธิษฐานว่า ขอพลังของพระพุทธเจ้าความดีทั้งหลายจงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าได้เดินตามเส้นทาง แนวทางที่พระองค์ได้สอน มันก็จะมีพลังงานเกิดขึ้นเข้าใจเปล่าเขาไม่ไหว้หรอกหินดินทรายเขาก็รู้ไม่มีใครโง่หรอกเรียนหนังสือมาทุกคน <laughs> ดูถูกเขาไอ้พวกบ้านี่ <laughs> อย่าไป ทำสัญลักษณ์ของพระเจ้า ยิ่งมีมากคนน่ะเดี๋ยวเด็กเนี่ยมันสมมติเห็นพระใช่ไหม มันก็ถามแม่มันว่านี่อะไรนี่พระพุทธเจ้านะพระเจ้าคือใครพระเจ้าเขาเป็นคนดีนะเขาไม่ผิดศีลผิดธรรมเลยนะ เขาเป็นคนช่วยเหลือมนุษย์นะเขาเป็นคนเนี่ยนะค้นหาสัจธรรมนะเขาเป็นคนที่เทวดาทั้งหลายกราบไหว้นะ เขาบำเพ็ญมาเยอะนะเขาสอนเรื่องโน้นเรื่องนี้นะโอ้เขาดีเงี้ยกราบไหว้แล้วมีบุญนะเขาก็กราบไหว้เนี่ยเด็กเด็กมันจะไปรู้ภาษาอะไร และมันจากนั้นมันก็จะพัฒนาว่า เราจะทำตัวแบบให้เขาแบบที่เป็นอย่างเขาได้ยังไง ให้อย่าผิดศีลนะให้มีความกตัญญูนะให้มีความขยันนะอย่าไปเบียดเบียนสัตว์นะอย่าไปนะพอเด็กมันก็ได้เริ่มเพราะว่า สัญลักษณ์ที่เห็นไงมันเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดี ใช่ป่ะมันจำได้อ๋อแม่เราเคยบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประเสริฐเขาไม่ฆ่าใครเขามีแต่ความเมตตา เรารักแม่เราก็เลยเชื่อแม่เราเชื่อแม่แม่เรารักพระพุทธเจ้าเราก็เลยรักพระพุทธเจ้ามันก็เป็น ขั้นตอนเข้าใจเปล่าไม่จะไปบอกว่าไปทำลายทิ้ง ไอ้พวกมาร
ก็มันเป็นเหมือนพุทธวจนะ
อะไรนะ
พุทธวจนะของหลวงพ่อที่ไม่ต้องถาม
อย่าไปกล่าวพึ่งมัน พวกบ้านี่ เข้าใจเปล่า
หนูเข้าใจค่ะหลวงพ่อว่าต้องมีสัญลักษณ์
ไม่มีสัญลักษณ์เนี่ยมันจะรู้ว่าเป็นประเทศไทยได้ไงเอาธงเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้ ทั่วโลกเราเห็นปั๊บ เฮ้ยนี่ธงไทยนี่ว่าประเทศไทยมีคุณประเทศไทยดีอย่างนั้นอย่างนี้ประเทศไทยน่าอยู่ประเทศมันก็จะมีความรักชาติเข้าใจเปล่า
ค่ะหลวงพ่อ
ไปทำสัญลักษณ์ไปเผาธงเนี่ย เพราะว่าจะไปกราบไหว้ผ้าทำไมบ้าเปล่าเขาไม่ได้กราบไหว้ผ้าเขากราบไหว้คุณธรรมความหมายของเขา ไอเนี่ยไอพวกแบบมารมันเข้าไปแทรกไง ไม่ครับพระเจ้าเขาบอกว่า ไประลึกถึงต้นโพ ยิ่งโง่ใหญ่เลย ต้นโพเนี่ยคือต้นที่พระเจ้าตรัสรู้ ให้ไปกราบไหว้ต้นโพเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าการตรัสรู้การพ้นทุกข์การบำเพ็ญเพียรเขาบึงก็เอาต้นโพเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เข้าใจเปล่า
ค่ะหลวงพ่อว่าขออนุญาตเล่านะคะตอนหนูไปพุทธคยาค่ะหลวงพ่อหนูไปแล้วหนูไปนึกถึงไม่ได้หนูหลับอย่างเดียวเลยค่ะอยู่ตรงต้นโพค่ะ
ของที่นั่นเป็นพลังงานไง
หลับอย่างเดียวแบบตื่นไม่ได้แต่ว่าไปโรงเรียนนานันทาค่ะหลวงพ่อพอไปพระอาจารย์ท่านพูดแค่คำเดียวหนูนั่งร้องไห้แบบว่าเหมือนแบบข้างในมันทุกข์มากเลยค่ะหลวงพ่อเหมือนว่าถ้าหนูว่าเหมือนเขาฆ่า
ศาสนาพุทธมันถูกทำลายจากคน
พระ อ่าค่ะใช่
โง่อันที่หนึ่งอันที่สองคนเลว และคนที่เป็นศัตรู
ค่ะ
ศาสนาพุทธนี่นะ พระพุทธเจ้าไม่เคยถือมีดเลย แล้วถึงขนาดเขามาตีหัวเรานะพระเจ้าอย่าไปตีมัน <laughs> ให้มันตีซะ
ท่านแกพูดได้
แล้วก็อโหสิกรรมมันซะ ศาสนาพุทธนี่นะเป็นศาสนาที่ไม่มีพิษไม่มีภัยเลย ไม่เคยไปข่มขู่ใคร เดินไปไม่ให้ข้าวกินก็เดินไปต่อ ช่างมันมันไม่ให้ก็เรื่องมันถ้ามันให้ก็โชคดีเขาไปโปรดสัตว์นะ
ท่านพูดถึงนักเรียนที่แบบโดนฆ่าอะไรประมาณนี้หนูยืนอยู่ตรงนั้นหนูก็ร้องไห้แบบเป็นจะตายอยู่ตรงนั้นแบบมันท้อมันทุกข์มาก
ก็ความรู้สึกไงว่ามันของมีค่าได้ถูกทำลายไป แต่ว่าเราก็ต้องถือว่าทุกอย่างก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ใช่ไหมแต่พระเจ้าเนี่ยนะ พระที่นารันทานี่นะเขารู้ว่าไอ้โจรไอ้พวกไอ้กำทำลายนะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมาฆ่าใช่ไหมถ้าเป็นเรานะก็ต้องหยิบปืนหยิบมีดไปสู้กับมันใช่ไหม
ค่ะ
พระอรหันต์นะนั่งเฉยๆเลยเชิญฟันคอไปเลยฉันจะไปพระนิพพานแล้ว
ค่ะ
เขานั่งกันแบบว่าจนกระทั่งไอ้ทหารที่มันลุกลานนะมันตกใจ ทำไมพวกนี้ไม่มีดาบเลย ทำไมพวกนี้ไม่ลุกขึ้นต่อสู้ ทำไมพวกเนี้ยถึงไม่มีการโต้ตอบไม่หนีด้วยต่างคนต่างว่าอ้าว นั่งสมาธิ พร้อมตายเราจะไปพระนิพพานแล้ว เพราะว่าชีวิตมันไม่มีความหมายเพราะว่าไม่มีกิเลสแล้ว ถ้าเป็นศาสนาอื่นนะ <laughs> แค่เหยียบเข้าไปในที่มันนะมันก็ฆ่าเราละ อันนี้มันไปเผาพระเขาไม่โกรธหรอก พระที่นารันทาเขาไม่โกรธหรอกเขาแบบช่างมัน ทุกอย่างเป็นสมมุติ
มันไปบรรยากาศมันดีมากเลยนะคะหลวงพ่อโรงเรียนบรรยากาศแต่ว่าพอเข้าไปแต่มันหดหู่
แต่ว่าคนที่จะร้องไห้คือคนอย่างพวกเราเพราะพวกเรายังไม่บรรลุธรรมไงกูซวยแล้วกู <laughs> ผมไม่มีคนสอนไง
ค่ะ
ไอ้พวกเขาเนี่ยแบบว่าเชิญเลยเพราะว่าเขาจบกิจแล้วไงเขาไปแล้วบ๊ายบาย แต่ไอ้พวกที่ร้องไห้แค้นนี่ก็คือ แล้วเราจะเรียนรู้ได้ยังไง ใครจะสอนเรา มันก็เรื่องของพวกคุณ <laughs> วันนี้ก็เรื่องว่ากรรมใครกรรมมันเข้าใจเปล่า อันนี้คนที่เขามีปัญญาพระสังฆำจังเขามีปัญญาเขาเลยไปคัดไปก่อนไง เขาเดินทางไปกับซุนหงอคงไอ้นั่น ไซอิ๋วอ่ะ
ค่ะ
ไปคัดก่อน เขาฉลาดไง
ตอนแรกหนูตอนเด็กๆก็มีไอ้หนังช่องสามใช่ไหมคะจะมีใส่อยู่กับเนี่ยหนูชอบดูแต่หนูว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือแต่งขึ้นมาแต่ก่อนดูตั้งแต่แรกจนจบจนไป
คือจริงๆเนี่ยหลายเรื่องในโลกใบนี้ ที่มันพิสดารเนี่ย
อ๋อล่ะคะหลวงพ่อ
มันเป็นการแต่งมันเป็นการเขียนของคนแต่ว่าเป็นข้อมูลของเทวดา
ก็ตอนเด็กๆหนูจะชอบดูตั้งแต่เรื่องจนจบจนได้พระไตรปิฎก
คือเข้าใจไหมว่าคนธรรมดานี่มันไม่มีสติปัญญามากมายขนาดไปแต่งได้หรอก
แล้วว่าเป็นเรื่อง
แต่มันก็จะต้องอยู่ๆมันลอยมาไม่ได้ไง มันก็จะเข้าไปโดนจิตโดนใจใครใช่ไหม แต่ไอ้เศรษฐีวันเนี่ย ผมไปเรียกมันมาเลยบอกว่าพูดก่อนสัก5 ประโยคถ้าพูดได้เอาไปเลย 2,000 มันพูดไม่ได้หรอก มันพูดไม่เป็นหรอกมันจบป.6 มันจะพูดได้ไง
ก็ตอนที่หนูจะมาเก็บสื่อกับหลวงพ่อหนูได้ฟังของท่านเป็นของไต้หวันนะคะหลวงพ่อที่เขาเป็นสื่อที่บอกว่าพระอะไรที่โกงพาไปอะไรนะไปทัวร์นรกอะค่ะหนูฟังตรงนั้นก่อนแต่นั่นก็เหมือนจิตไปใช่ไหมคะไม่เหมือนของหลวงพ่อที่นั่งแล้วสัมผัสอย่างเงี้ยหนูก็ว่าของหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าตอนที่มาครั้งแรกอะค่ะ
คือจะแปลว่าเขาก็มีขบวนการในการ เผยแผ่ไปแต่ว่าเขาจะเนี่ยมุ่งไปสู่พระนิพพานเลยหรือเปล่าหรือมุ่งที่จะมารวบรวมผู้คนเพื่อไปอยู่ในยุคใดสมัยใดอย่างใดอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นพระนิพพานเนี่ยเจอหน้าใครก็บอกไปพระนิพพานเลยอย่ามาค้างคาเสียเวลา ไอ้ที่มันมีพระองค์หนึ่งที่มาเขาเป็นสำนักอะไรไม่รู้แต่ขามันเน่าอ่ะ
อ๋อค่ะแต่หลวงพ่อไม่ได้เปิดเผยหน้าค่ะ
เพราะว่าไอ้สำนักนี้เขาบอกว่าอย่าไปเลยพระนิพพานรอก่อนไปค้างอยู่ที่ดุสิต วิลเลจก่อน
อ๋อ
<laughs> เขาถือว่าเขาไปพักกันก่อนไม่ได้
ห้ามขวางใช่ไหมคะหลวงพ่อ ห้ามความนิพพานทุกกรณี
เขา เธอเข้าใจไหมว่าเธอไม่ใช่ว่าไปดุสิตแล้วเธอจะรอดนะ ขนาดเธอมาจากพรหมเธอยังไม่รอดเลย เธอไปดุสิตเธอจะรอดได้ไง
เมื่อเช้าเอาไม่ช่วงนี้แหละค่ะหลวงพ่อที่หลวงพ่อเทศก็จะมีแผ่เมตตาชั้นนั้นชั้นนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อหนูนั่งแผ่ไปหนูบอกชั้นนี้ก็ดี แต่ถ้าคุณกลับมาเกิดก็ทุกข์อีกชั้นนี้ก็ดีกลับมาเกิดก็มาทุกข์อีก
เขาไม่ให้นิยมอยู่ชั้นไหนก็ไม่เอานั่นแหละ
ก็นั่นแหละหนูตอนที่หลวงพ่อแผ่ก็แบบมันก็ไม่ดีสักชั้นนี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าดีพระเจ้าก็ต้องบอกว่าเธอไปอยู่พรหมชั้นนั้นนะพระเจ้าไม่นิยมเลยพระเจ้าบอกว่า พระนิพพาน
ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ เป็นความสุขอันสูงสุด
ค่ะ
เป็นอมตะเป็นอะไรที่บรมสุขเข้าใจเปล่า
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าเราอยู่พรหมมาแล้วเราก็ไม่รอดเราก็หมดบุญก็มาเกิดอยู่ เพราะนี้ก็คือ เรื่องราวที่ จะบอกว่า คำสั่งสอนเนี่ยของพระเจ้าเนี่ยมุ่งตรงไปสู่พระนิพพาน
ค่ะ
ใครก็ตามที่บอกว่า ใครก็ตามที่ ไปขวางแล้วก็ไปทำให้คนหมดศรัทธาต่อพระรัตนตรัยนะ
ค่ะ
มันเป็นกรรม ถ้าพระรัตนตรัย ไม่มีความหมายพระพุทธเจ้าจะไม่สรรเสริญ พระเจ้าสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรม ที่เราใช้อ่านกันและ อริยสงฆ์ ต้องเน้นว่าอริยสงฆ์นะ พระสมมุติสงฆ์เนี่ยมันยังไม่แน่อาจจะพาไปผิดทาง แล้วก็อาจจะมีผลประโยชน์ แต่อริยสงฆ์เนี่ยเขาจะปิดประตูอบายภูมิไง เขาปิดประตูอบายภูมิเนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสคิดในทางที่จะต้องตกนรก เขาไม่มีโอกาสคิดในทางที่จะไปอยู่เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเพราะนั้นจะเป็นอัตโนมัติที่จะทำอะไรพูดอะไรเขียนอะไรบอกอะไรมันจะเป็นไปเพื่อพระนิพพาน เราจึงให้ระลึกไว้ ในเรื่องของพระรัตนตรัย พระขายบอกว่าอย่าไปฟังภิกษุสงฆ์นะ ไอ้นี่ก็ทำลายพระรัตนตรัยอีกแล้ว พระพุทธเจ้าจะไปพูดกับทุกคนได้ไง คนเยอะแยะเอาฝากสาวกไปเด้ ถ้าแม่พระเจ้าก็บอกว่า อ้าว 1,250 รูปพวกเธอไม่ต้องไปประกาศศาสนานะให้เขามาหาฉันคนเดียวพระเจ้าไม่ต้องนอน เข้าใจเปล่า
ค่ะ
กูรับขนาดแค่นี้กูยังไม่มีเวลาพักเลยแล้วมันมากันทุกที่ทุกทางเขาก็ฝากไปให้กับ สาวกภิกษุ 1,250 รูปเป็นเอหิภิกขุพวกเธอไปประกาศศาสนาเลย ไปบอกเขาให้ทำตามนี้ตามนี้สอนเอาตามจริตให้มันเหมาะสมเป้าหมายใหญ่คือไม่ทำชั่วทำแต่คุณงามความดีทำใจให้ผ่องใสนี่เข้าใจยัง
ค่ะ
ไล่บอกว่าไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปฟังภิกษุสงฆ์ กูก็ตายที่อย่างนี้ แล้วจะไปหาผู้เจ้าที่ไหนอ่ะ ไล่คนที่เขียนพระไตรปิฎกแปลมาแล้วพิมพ์มา มันก็ไม่ได้คำที่พระพุทธเจ้าเนี่ยมาเซ็นการันตีนะ หมอก็เป็นพวกกลุ่มภิกษุที่เป็นชั้นสาวก เรียงลำดับลงมา เพราะนั้นเขาเชื่อถือเขาบรรลุธรรมได้จากพระไตรปิฎกจากคำสอนก็ถือว่าเป็นของที่มีประโยชน์เชื่อได้ฟังได้ <coughs> อันนี้ก็ต้องใช้ปัญญาแหละขี้เกียจอธิบาย
ใช่
เข้าใจป่ะ มีอะไรอีก
จะขออนุญาตปัญญาหนูไม่ค่อยมีหนูจะรบกวนให้หลวงพ่อโพสต์ธรรมะแล้วหนูจะช่วยหลวงพ่อแชร์ค่ะ
เอาก็ไปได้เนี่ยโม้ต้องเยอะแยะแล้วไปได้เลย จริงๆเมื่อก่อนมีเยอะแยะมากเลยนะพูดอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วมันเป็นช็อตๆนะไปทำไปประโยชน์ได้มากเลยแต่ว่าเราไม่มีเวลาเราพูดเองด้วย ลงเองด้วยโฆษณาเอง ขายตั๋วเองขายบัตรเอง จัดฉากเองทำทุกอย่าง เราต้องการอยากให้เขารู้ธรรมะ
ค่ะ
เข้าใจเปล่าไม่ได้อยากจะไปเด่นดังอะไรนักหนาเพราะเดี๋ยวมันจะตายกันแล้ว มันตายแล้วเราก็จะรู้สึกเสียใจว่าทำไมเราไม่ช่วยมัน ใช่ปะ ไม่ใช่มันจะรอดง่ายๆนะมันรอดยากนะขอบอก เพราะว่าผีมันก็สะกดตามรอยอยู่แล้วมารมันก็ รอเสียบ ขนาดพระเจ้ามันไม่ยอมเลยแล้วพวกเธอมันจะเหลือเหรอ ขนาดพระเจ้าแบบ มารมันจะเขาแบบเอ้ยมาอย่ามานั่งตรงนี้ไม่ได้เขายังขัดขวางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เขาเรียกอะไรมันต้องเข้มข้น ค่อยว่ากันภาคสองตามนี้มีอะไร
มาลาหลวงพ่อค่ะ
โชคดี ฟังโม้เพลินเลย
หลวงพ่อคะหนูปวดตรงนี้แต่ว่ามันเริ่มดีขึ้น พอนั่งฟังหลวงพ่อไปนานก็ดีขึ้น
เข้าใจป่ะที่เธอเจ็บที่เธอปวดเนี่ยวิญญาณเขามาขอบุญ
โอ้
เขาไม่รู้จะตามใครมาตามเธอนั่นแหละ ก็จงทำใจ ให้แหละ ให้เป็นกุศลว่าโอเค ถ้าเป็นผู้ที่เดือดร้อน ก็ขอให้มาได้รับบุญรับกุศลด้วย แล้วก็ให้หายเจ็บหายปวด แล้วก็ให้สว่างไสวให้ออกไปภพภูมิที่ดีด้วยเธอพุทธัง ไปได้
เข้าห้องให้ลมด้วย
ไอ้นั่นน่ะมันไม่ยอมทำพื้นให้เราเสร็จ
อ๋อเดี๋ยวแม่ก้อยขอเบอร์อยู่หลวงพ่อเดี๋ยว
ไม่เสร็จนะไม่ได้สตาร์ทบอกมันด้วยไอ้หัวหน้าพรรคอ่ะ ติดต่อยังคุยกันยัง
เอาให้เบอร์
บอกเขาไปเลยเธอก็บอกเขาด้วยว่า มันเป็นโครงการที่จะต้องใช้สถานที่อ่ะ นะโมสามจบ